สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต วิธีใช้นะครับ น้ำหมักชีวภาพ สูตรอาหารเสริมพืชนะครับ จากไร่อุดมสุขนะครับก่อนอื่นก็แนะนำ สีเขียวนี่นะครับ บำรุงต้นบำรุงใบนะครับ สีเหลืองนี่ก็คือบำรุงดอกบำรุงผลนะครับ อัตราส่วนในการใช้ นะ ก็คือ ฉีดพ่นทางใบนะครับถ้าสำหรับใบพืชทั่วๆไปพืชใบหนาพอสมควรอย่างนี้นะครับใช้ในอัตราส่วน1ต่อ100นะครับ ในอัตราส่วน1ต่อ100นะครับ1ต่อ100ก็คือ สมมุติว่าเราใช้ พ็อกกี้ขนาด1ลิตร ฉีดนะครับ แล้วก็ใช้ แค่10 ซีซีนะครับนะ เทให้ดูนะครับ10 ซีซีก็คือประมาณนี้10 ซีซี นี่แค่นี้ครับ อันนี้คือ1ลิตรนะครับ1ลิตร10 ซีซี ก็เทใส่เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ ถังพ่นนะครับ ถังพ่นแบตเตอรี่ที่ใช้ทั่วๆไปอะครับประมาณนี้ ดู อันนี้ถังนี้นะครับความจุ15ลิตรนะครับ1ต่อ100ก็คือถ้าเกิดว่า1ลิตรก็คือ10 ซีซีนะครับ ถ้า15ลิตรก็ต้องใส่ไป150 ซีซี150 ซีซีก็คือ นี่ต้องใส่อันนี้เต็มกลวยนี่นะครับ1แก้วแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งนี้ นะครับ แล้วก็ไปฉีดพ่นได้เลยครับนะ อันนี้ก็คือบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ในอัตราที่เท่ากันนะครับ1ต่อ100เหมือนกัน สำหรับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ สำหรับใบพืชทั่วไปที่ใบไม่อ่อนเกินไปนะครับก็คือ1ต่อ100แต่ถ้าใช้กับ พืชที่ใบอ่อนนะครับ ใช้ในอัตราที่1ต่อ200นะครับ แต่ถ้าจะนำใบ ฉีดรด ทางพื้นดินนะครับ ฉีดรดตามโคนต้นไม้อะไรนี้ครับให้ปุ๋ยทางดินนะครับจะต้องผสมในอัตราส่วนที่1ต่อ50นะครับ อย่างเช่น1ลิตรก็จะต้องผสมน้ำแค่50ลิตรนะครับ นะ นี่ก็คือวิธีการผสมนะครับ แต่สำหรับถ้าเพื่อนๆท่านใด ปลูกต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะ ติดดอกออกผลแล้ว ก็ ใช้2ตัวเลยนะครับ ใช้2ตัวผสมกันเลย ใช้2ตัวผสมกัน แล้วก็ ไปฉีดพ่น ผสมกันเสร็จแล้วก็เติมน้ำในอัตราส่วนที่1 ต่อ 100 เช่นกันนะครับ1 ต่อ 100 เช่นกันแล้วก็ไปฉีดพ่น นะถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือ นอกจากผสม2ตัวนี้แล้วยังไม่พอผสมตัวนี้เข้าไปด้วยครับน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ผสมไปด้วย3อย่างผสมกันเราเรียกว่า3สหายนะครับ ผสมกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปผสมน้ำ1 ต่อ 100อีก นะครับแล้วก็ไปฉีดพ่นนะ น้ำส้มควันไม้นี้เป็นตัวช่วยก็คือหลังจากที่เราพ่นไปแล้วนอกจาก ตัวของน้ำส้มควันไม้นี่จะมีสารอาหารพืชเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วยังมีประสิทธิภาพในการต่อต้านพวกศัตรูพืชด้วยนะครับพวกศัตรูพืช จะไม่ค่อยเข้าใกล้นะครับ พ่นไปพร้อมกันเลยนะนี่ก็คือ ประสิทธิภาพของน้ำส้มควันไม้นะครับ ทีนี้ ระยะเวลาในการใช้นะครับเราจะใช้ถี่แค่ไหนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เราต้องการ ผลแบบใดนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการ บำรุงเร่งผลผลิตนะครับควรจะ สองตัวนี้ นะครับ3อย่างรวมกันเลยก็ยิ่งดีนะครับ รวมกันแล้วก็ฉีดทุกๆ7วันนะครับ ทุกๆ7วันอันนี้ก็ต้องการเร่งผลผลิตนะครับทุกๆ7วันแต่ถ้าต้องการแค่บำรุง สม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับ แล้วก็3ตัวนี้เช่นเดียวกัน ผสมน้ำผสมกันเสร็จแล้วก็ผสมน้ำ1 ต่อ 100ฉีดพ่น ทุกๆ15วันนะครับ แต่ถ้าต้องการ รักษาสภาพหน้าดินแล้วก็เสริมอาหาร สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ฉีดพ่นนะฉีดพ่นทุกๆ15วันถึง30วันอาจจะเดือนละครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อไป UDS 3นะครับ UDS 3ตัวสีฟ้านี่นะครับ อันนี้เป็น สารชีวภาพ ไล่เพลี้ยไล่แมลงนะครับอันนี้ก็คือเราผลิตจากน้ำส้มควันไม้แล้วก็ สมุนไพรไล่แมลงต่างๆอย่างเช่น พวกสะเดา ใบยาสูบนะครับอะไรพวกนี้นะครับที่ทำให้ไล่แมลงได้นะครับ แล้วก็ เอามาผสมกันแล้วก็ กันออกมาเป็น UDS 3นี่นะครับวิธีการใช้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำ1 ต่อ 100เช่นเดียวกันนะครับ ผสมน้ำ1 ต่อ 100แล้วก็ฉีดพ่น นะถ้าเกิดว่า ต้นไม้ที่ติดเพลี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ควรจะ พ่นทีๆหน่อยนะครับก็คือเช้าเย็นเช้าเย็น สัก 2-3 วันแรกนะครับ นะวิธีพ่นก็สำคัญนะครับ สำหรับ เพื่อนๆ ที่พ่นนะครับใช้หัวพ่นแบบนี้ครับ หัวพ่นที่สามารถพ่นขึ้นใต้ใบสำคัญมากนะครับ เวลาเราพ่นส่วนใหญ่แมลง มันจะไปอยู่ใต้ใบนะครับ เราหันหัวกระบอกนี้ขึ้นแล้วก็พ่นนะครับมันก็จะได้ โดนตัวแมลงที่อยู่ใต้ใบนะครับ นะ เดี๋ยวพ่นให้ดูนะครับ วิธีพ่นก็สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพ่นเฉพาะข้างบนอย่างนี้นะครับ ตัวศัตรูพืชก็จะไปอยู่ใต้ใบนะครับบนใบโดนแต่ว่าใต้ใบไม่โดนนะครับข้อสำคัญอย่างยิ่งก็คืออย่าลืม ฉีดพ่นขึ้นนะครับ พ่นขึ้นจากใต้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับต้องใช้หัวพ่นที่สามารถพ่นขึ้นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ นะมันก็จะโดนทั้งข้างบนกับข้างล่าง ถ้าพ่นอย่างนี้ค่อนข้างได้ผลเลยนะครับ นะสังเกตจากต้นไม้ใบสวยค่อนข้างสวยนะครับ นะพ่นจากข้างบนด้วยข้างล่างด้วย ทีนี้มันก็จะโดนตัวพืชตัวแมลงศัตรูพืชทุกตัว นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ แล้วพอพ่นจากข้างบนปุ๊บมันก็จะหลบไปอยู่ข้างล่าง น้ำยาเราก็ไม่โดนมันครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะใช้ น้ำหมักชีวภาพ UDS 123 ไปฉีดพ่นนะครับ ควรจะป้องกันตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นสวมถุงมือสวมหน้ากากอนามัยสวมแว่นนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน การเข้าตานะครับการเข้า จมูกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มียาพิษนะครับไม่มีสารพิษไม่มี สิ่งที่เป็นอันตรายนะครับแต่ว่า เพื่อป้องกันอย่างเช่นว่า กลิ่นฉุน อย่างนี้นะครับอาจจะ เผ็ดร้อนมีอย่างเช่น UDS 3 นี่มีส่วนผสมของพริกด้วยนะครับ นะเพราะนั้นควรจะป้องกัน ถ้าโดนผิวก็อาจจะร้อนนะครับ นะนี่ก็คือ ควรจะสวมเครื่องป้องกันด้วยก่อนจะใช้นะครับ นะสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ นำผลิตภัณฑ์ UDS ไปใช้นะครับ เพราะนั้น คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ